โรงงานลดล้างสต็อกราคาพิเศษจำกัดเวลา ซื้อแล้วจะแถมปั๊มลมด้วย ไอเทมจำเป็นสำหรับการเปลี่ยนฤดูกาลรุ่นเดียวกันกับเน็ตไอดอนถุงเก็บการบีบอัดสุญญากาศ ประหยัดพื้นที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ต้านเชื้อแบคทีเรียและกันความชื้นได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องกังวลว่าผ้านวมและเสื้อผ้าไม่มีที่วางอีกต่อไป กันความชื้นและเชื้อราตู้เสื้อผ้าไม่รกอีก สามีชมว่าฉันซื้อได้คุ้มค่ามาก คุณยังกังวลเรื่องการจัดเก็บเสื้อผ้าอยู่ไหมลองใช้ถุงสุญญากาศเก็บผ้านวมรุ่นนี้ดูสิ แนะนำโดยผู้เชี่ยวชาญด้านการจัดเก็บประหยัดพื้นที่ สิบ เท่า ต้านเชื้อแบคทีเรียและความชื้นได้ถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ ไม่ต้องกังวลว่าผ้านวมจะเปลืองพื้นที่และไม่มีที่ใส่เสื้อผ้าอีก กันความชื้นและเชื้อราทำให้ตู้เสื้อผ้าไม่รกอีก จัดเก็บสุญญากาศเสื้อผ้าไม่เสียทรงอีก จัดเก็บสุญญากาศกันความชื้นและเชื้อรา ส่วนลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ มีเวลาจำกัด ซื้อก็แถมปั๊มลม ประหยัดพื้นที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ต้านเชื้อแบคทีเรียสูงถึง เก้าสิบเก้าจุดเก้าเปอร์เซ็นต์ หมดกังวลเรื่องเก็บผ้าห่มและเสื้อผ้าไม่ได้แล้ว กันความชื้นกันเชื้อราและกันแมลงตู้เสื้อผ้าจะไม่เลอะเทอะอีกต่อไป สามีชมเชยฉันว่าซื้อของเก่งมาก ถุงบีบอัดสุญญากาศรุ่นยอดนิยม ไม่ต้องปั๊มกดลง สาม วินาทีเพื่อระบายอากาศ แข็งแรงจุของได้เยอะหนึ่งชิ้นเท่ากับหลายชิ้น การบีบอัดสเตอริโอที่จดสิทธิ์บัตรสามารถประหยัดพื้นที่ได้ เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์